มาต่อ อี พี สามกันเถอะครับ ความเดิมตอนที่แล้วเราเห็น Objective ว่าขายบ้านหลังนี้ แล้วผมก็งงมากเลยฮะทำไมต้องขายบ้านนี้ เฮ้ย นายต้องการจะ อยากอยากจะ yes sir ครับผม ฉันคิดว่าบ้านนายอยู่ด้านหลังนายใช่ไหม ใช่ โอเคถ้างั้นฉันจะให้หนึ่งร้อยเดี๋ยวนะ อะไรเนี่ย ว้าว นั่นตังเยอะมากเลยนะ ได้ดิ โอเค ถ้างั้นฉันจะเริ่ม ขยับเขยื้อนบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวนะ บอลลูนมันมาจากไหน มันมาจากไหน อ้าว เดี๋ยวนะมันยกบ้านไม่ได้เลยเหรอ ไปคุยกับพี่ ตอนนี้เราไม่มีบ้านแล้วครับ ไม่มีบ้านอยู่แล้ว อันนี้ตังค์พี่ อะไรเนี่ย เยี่ยมแต่ยังเยี่ยมไม่พอ ต้องการตังค์มากกว่านี้ เดี๋ยวนะ Sell the Earth to Alien อะไรอะ Objective อะไร Type Carry อะไรเนี่ย มันคืออะไรอะเดี๋ยวผมทำอะไรเนี่ย หยิบพี่มาทำไมอะเขาทำอะไรอะหา อะไรครับเนี่ย ต้อง reset เกมฮะ ไปเลย reset เกมแป๊บ โอเค ก็โอ้เล่น เล่นมาเป็นชาติฮะ มันนานมากอะ่ะ ทุกคนเห็นตัวผมไหมผมกระโดดอยู่ อ้าวนั่นไง เดินไปหาพี่ก่อนเลยฮะ นี่ตัง เดี๋ยวนะ Sell the Earth to Alien ทำไงอะ Talk to Alien เดี๋ยวนะ มาทำอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
เอาไหมคะถั่วนักสดเอาไหม
เฮ้เอเลียน
ถั่วนักสด
นี่คือโลก โอ้โอเค นายต้องการมันหนึ่งอันนะ เดี๋ยวนะ ฟังดูดี นี่คือ เอาล่ะเดี๋ยวพี่จะไปเอาเกม ในที่สุดขอบใจ นั่นแหละ Good ending อาจจะ นายได้ จี ที เอ หก เย้ ในที่สุดก็จบสักทีฮะ วู้ โอเคก็ขอ เอ้ย ไม่ใช่ นะฮะ เราอันนี้ มาเล่นอันอื่นละฮะ
นะแล้วเราก็จะต้องขอจบ
เรามาเล่นเกมอื่นแล้ว เย
ขอจบเท่านี้แล้วนะครับ หมดเวลาแล้วนะครับ
้ โอเคเดี๋ยวนะ ซื้ออีโมด ตังค์ไม่พอ แหว
เราจะขอจบเท่านี้แล้วนะครับ
แหว ผมโต เดี๋ยวนะ
เวลาเล่นแล้วครับ
สายลุง มันมาได้ไง แล้วไออีโมดนี่ผมจะปิดยังไงเนี่ย อ๋อ นี่ กระโดดประชิดคืออะไร รีบ บล็อกอ้าว มาเลยครับ อืมอ้าว คืออ่ะอ้าว เอ้ยเอ้ยเอ้ยเจ็บเจ็บโอ้ยเจ็บ มาเลยมาเลยครับโอ้ยเจ็บ โอเคมีท่า counter attack ด้วยฮะ อืม combo ครับโอ้ โอ้ยโอ้ยเคาน์เตอร์ บล็อกก่อน วู้ โอ้ย อืมอืมอืม มาเลยครับไอ้หน้าเบคอน มานี่เลย ไอ้หน้าเบคอน มานี่ มันอยู่ไหนเนี่ยไอ้เบคอนนั่น อืมอยู่ไหนมานี่ อ้า แหว แหว จัดการไม่ได้สักที ไปฆ่าดัมเมียมดีกว่าฮะ ก็คือดัมมี่นั่นแหละ แต่ผมเรียกว่าดัมเมียมเฉยๆโอ้ ป้อง หายไปไหนอะ เอ้ย ไม่โดนครับผม ป้อง อ้าว มาแล้วครับ เอ้ย โอ้ย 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 เดี๋ยว ไม่โดน โดนได้ไงล่ะ เอ้ย
คุณยายจะไม่ซื้อก็ซื้อต้นเล็กก็เล็กไป
ไอ
ซื้อต้นใหญ่ก็ใหญ่ไป แล้วต้น
ตรูตะรู
ตัวมันจะโต หัวไม่โตนะ
เฮ้ย เกือบโดนละ เอ้ย เว้ย ประชิดรัวๆฮะ เว้ย เอ้ย
สวย
เจ็บ
สวย
เจ็บหลาย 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 อาเจ็บหลาย อาเจ็บ อืม โคตรอร่อย อืม ดัมเมียม ไอ้ดัมเมียม
กล้วยนี่ไม่มีใครกินกันด้วยนะ
เราลองดูซิดัมมี่มันจะอันนี้ไหม นับว่าเป็นตังไหม ไม่นับหรอ
ปันแป้งจะไปทำกับข้าวแล้ว โอ๊ย เด็กคนนี้
โอ้ย เคาน์เตอร์ก็ไม่เข้า ว้า I die guys อ่า ไปต่อฮะ ตู้ตู้ป้าง
มีการรายงานนะครับจากการไปเก็บข้อมูลเพิ่มเติมว่า
ตู้ตู้ป้าง
พี เอ็ม สองจุดห้า ที่สูงที่สุด
มาเลยฮะ มาเลย
เสี่ยงที่มีแนวโน้มจะได้รับผลกระทบมากที่สุดก็คือกลุ่มเด็กและวัยรุ่นนะครับอายุตั้งแต่
ไม่กลัวฮะ เข้ามาเลย
ห้าถึงสิบสี่ ปีที่มีโอกาสพบได้มากที่สุดส่วนใหญ่จะเจอมากๆนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครครับนอกจากนี้ก็ยังมีข้อมูลทางด้านสุขภาพจากทางข้อมูลของคุณหมอนะครับเป็นแพทย์โรงพยาบาลศิริราชครับออกมาเกี่ยวกับผลกระทบจากการสูดดมควันพิษและฝุ่นละอองขนาดเล็ก
วู้ จัดการคนได้ฮะ
พี เอ็มสองจุดห้าเข้าสู่ร่างกายในปริมาณมากครับมีผล
อืมโอ้ย
เห็นว่าถ้าฝุ่นเยอะๆลูกจะป่วย
กระทบต่อปอดโดยตรง
เอ้ย นี่แน่
ให้เยื่อบุ
ฝุ่นเยอะๆปุ๊บลูกป่วย
อืมอืมเออมา
เซลล์ที่ปอดนั้นเกิดความเสียหายตามมาและมีผลต่อการซ่อมแซมเซลล์ในภายหลังด้วย
โอ้ยโอ้ย บล็อกก่อน
นี่เป็นข้อมูลที่ได้มาจาก
บล็อกก่อนบล็อกก่อนนี่แน่
ศาสตราจารย์ นายแพทย์อดุลรัตนวิจิตราศิลป์ภาควิชา ศัลยศาสตร์คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล
ปานผลวางดิ
นี่ไอ้
สุขภาพที่เชื่อมโยงเกี่ยวกับการหาฝุ่นที่เกินกว่าค่ามาตรฐาน
เฮ้ยอย่า
โดยพบว่าผู้ที่ได้รับผลกระทบจากฝุ่นนั้นจะเกิดความรู้สึกไม่สบายตัวป่วยง่าย
อุ้ยเจ็บ
เพราะว่าฝุ่นนั้นไปส่งผลเสียกับปอดโดยตรงทำให้ปอดซ่อมแซมตัวเองได้น้อยลงซึ่งถือว่ามีความน่าเป็นห่วงอย่างยิ่ง
โอ้ย มา
โดยเฉพาะกลุ่มเด็กและกลุ่มวัยรุ่น
โอ้ย เออเฮอโดนอีกแล้วครับผม
ที่เป็นวัยที่มีการเจริญเติบโตของปอด และจำเป็นจะต้องใช้ปอดเป็นอิสระสำหรับการหายใจ
ก็ต้องขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เลยแล้วกันเนาะ
โดยปกติแล้วเยื่อบุผิวภายในปอดนั้นจะ
บ๊ายบาย